สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room ล่าสุดทาง Riot ได้ออกวิดีโอ Riot Plz ที่พูดถึงเรื่องการอัปเดตแชมเปี้ยนและการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเข้ามาใน Preseason สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็กลายเป็นเหมือนธรรมเนียมของทุกปีไปแล้ว ที่เราจะต้องทนดูเหล่า Dev ผู้โชคร้ายที่ต้องมาทุกข์ทรมาน พูดหน้ากล้อง แล้วก็กลายเป็นมีมให้คนเขาล้อกันในอินเทอร์เน็ต คือดูแต่ละมุกแล้วก็วิธีการพูดอ่ะมันมันเหมือนกับว่าข้างหลังกล้องแม่งมีมาร์คเทนเมียถือปืนแล้วก็หันมาทางไอ้พวกนี้อยู่แล้วก็บอกว่า มึงห้ามหยุดพูดนะ ไม่งั้นมึงตาย คือบางทีมันเหมือนว่าพวก dev พวกนี้กำลังขอความช่วยเหลือจากคนดูอยู่อะแบบ ช่วยช่วยช่วยกูด้วย แต่จริงๆเรื่อง well-being ของพวก dev นี่ช่างมันเถอะนะ เรามาดูเรื่องที่เขาพูดกันดีกว่า คือรอบนี้เนี่ยก็เป็น Reef เจ้าเก่า ที่มาพูดถึงเรื่อง Champion Roadmap ของปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเขาก็ทำการสรุปก่อนว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันมีแชมเปี้ยนตัวไหนออกมาบ้าง ซึ่งก็จะเรียงลำดับได้ตามนี้ เซริ เรนาต้า เบลเวต แล้วก็นีล่า เรียกได้ว่าเป็นปีของเพื่อนหญิงพลังหญิงเลย ซึ่งจริงๆ มันก็เป็นเป้าหมายของทีมแชมเปี้ยนของ Riot ตอนนี้ ที่พยายามที่จะทำให้จำนวนแชมเปี้ยนที่เป็นเพศชายแล้วก็เพศหญิงเนี่ยมันเท่าๆกัน ซึ่งในตอนนี้เนี่ยแชมเปี้ยนในลีกมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน ซึ่งมีเพศหญิงแค่ หกสิบสาม คนเท่านั้น เพราะงั้นหลังจากนี้เนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นแชมเปี้ยนหญิงออกมาเยอะกว่าแชมเปี้ยนเพศชายไปอีกสักพักหนึ่งเลย ต่อมารีพูดถึง Mid Scope Update ที่ทำไปในปี สองพันยี่สิบสอง ให้กับแชมเปี้ยนอย่างอาริ สเวน ทาริยา โอลาฟ แล้วก็ซิเวอร์ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ที่ทีมแชมเปี้ยนเริ่มจะ slow down การออกแชมป์ใหม่ๆ มันก็ทำให้พวกเขามีเวลาที่จะอัปเดตเล็กๆ ให้กับแชมป์เก่ามากขึ้น เพราะงั้นเนี่ยเราน่าจะได้เห็นอัปเดตแบบ Mid Scope ออกมาในอนาคตต่อไปอีก ซึ่งสำหรับอันนี้เนี่ยผมว่ามันมาถูกทางนะ คือมันมีแชมป์หลายตัวในเกมที่มันไม่ได้พังขนาดนั้นนะในปัจจุบัน มันแค่เก่า โดยแชมเปี้ยนคนต่อๆไปที่ทางทีมกำลังหาความเป็นไปได้ในการทำอัปเดตแบบ Mid Scope เนี่ย ก็มีซินดรากับนิโก้ คืออย่างซินดราเนี่ยผมว่า kit ของเธอมันเก่าแล้วอะเมื่อเทียบกับปัจจุบัน แถมมันยังค่อนข้างที่จะแบบ clunky แบบมันดู bug bug แปลกๆอะคือก็ตามสไตล์แชมป์เก่าแหละ แต่อย่างนีโก้เนี่ยผมว่าธีมของเธอในการเป็นนักแปลงกายมันยังไม่ค่อยออกมา คือแบบการที่เธอแปลงร่างมันมันหลอกใครไม่ได้อะไม่มีใครเชื่อ คืออย่างในเรื่องสั้นของเธอที่สนุกมากๆอันหนึ่งก็คือเรื่องสั้นที่นิโก้เนี่ยไปป่วนป้อมของน็อกซัสจนพวกเขาตีกันเองจนป้อมมันระเบิดเนี่ย อะไรแบบนั้นแหละที่ผมว่ามันเป็นแฟนตาซีของนิโก้ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ออกมา ต่อมาเนี่ยรีฟเขาพูดถึงแชมป์ใหม่คนแรกที่จะมาถึงในปีหน้า ชื่อของเขาเนี่ยก็คือคาซันเต้ Pride of Nazumah โดยเขาเนี่ยจะมาในตำแหน่ง tank top lane ซึ่งนาซูมาเนี่ยเป็นรัฐรัฐหนึ่งที่อยู่ทางตอนใต้ของทะเลทรายชูริมา ซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่สวามิภักดิ์ให้กับการกลับมาของอาเซีย โดยเมืองของพวกเขาเนี่ยมันสร้างอยู่รอบโอเอซิสเดียวที่มีอยู่ในทะเลทรายแถบนั้นทำให้พวกเขาเนี่ยถูกโจมตีโดยเหล่าสัตว์ประหลาด Thirsty อยู่ตลอดเวลา ซึ่งชาวนาซูมาเนี่ยก็ล่าพวกมันแล้วก็เอามาสร้างเป็นบ้านเรือนและก็อุปกรณ์ โดยคาซันเต้เนี่ยเป็นผู้นำของเหล่านักล่าพวกนี้ เขาใช้อาวุธที่มีชื่อว่าเอนโทโฟอาวุธไร้คมที่สร้างจากหนังของสัตว์ประหลาดที่ฟื้นฟูตัวเองได้ ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะใช้มันในการป้องกัน แต่ก็สามารถทุบมันให้แตกและเผยคมดาบที่อยู่ด้านใน ซึ่งหลังจากที่มันแตกแล้วเนี่ยไม่นานตัวหนังของเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยก็จะฟื้นฟูทำให้มันกลับมาเป็นอาวุธไร้คมเหมือนเดิมสำหรับ gameplay เนี่ยผมว่าคาซันเต้เนี่ยน่าจะเป็นแชมป์ที่มี สอง โหมด เหมือนกับนาหรือไม่ก็เจส ตอนที่ Ento โฟ มันยังไม่แตก เขาคงจะแบบอึดๆนั่นแหละ แต่พอแตกแล้วเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเป็นตีแรงแทน ก็อาจจะมี passive แบบที่ถ้าใช้ ability ครบจำนวนครั้งแล้ว เขาจะเปลี่ยนเป็นอีกโหมดหนึ่ง แล้วพอเวลาผ่านไปก็จะกลับมาอยู่โหมดเดิมก็เป็นได้ แต่ดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะออกมาเป็นแทงที่ทำ damage ได้ไม่น้อยเหมือนกัน แต่อย่างหนึ่งที่catch ความสนใจผมได้ไม่น้อยกว่าการพูดถึงคาซันเต้เนี่ยก็คือตอนที่รีฟเขาพูดถึงนาซูมาเนี่ยมันมันทำเป็นเหมือนรายการข่าว แล้วก็มีข่าวที่มันวิ่งอยู่ด้านล่าง คือมันก็เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับการล้อตัวเองของ Riot นั่นแหละ แต่บางอันมันแบบมันดีอะอย่างอันแรกเนี่ยมันขึ้นมาว่า Ixtal มีจริงหรือไม่ หรือว่ามันเป็นแค่จินตนาการของเคียนาเท่านั้น คืออันนี้มันล้อเรื่อง Ixtal ที่เปิดตัวมาพร้อมกับการมาถึงของเคียนาแต่หลังจากนั้นก็คือเงียบไม่มีแชมเปี้ยนออกมาอีกเลย มันมีแต่การ relocate แชมเปี้ยนเก่าไปอยู่ใน Ixtal เท่านั้น คือคือมันดูเป็นประเทศที่ดูแข็งแกร่งมากๆเลยนะในเนื้อเรื่องอ่ะ คืออยู่มาก่อนเหตุการณ์ Ruination น่ะ แล้วใน short story ต่างๆของ Ixtal เนี่ย มันทำให้เห็นว่าประเทศนี้มันดูน่าสนใจมากๆเลยอ่ะ มันควรจะมีแชมเปี้ยนเยอะกว่านี้อ่ะแต่ที่จะเป็นแค่แบบเจ้าหญิงขาแน่นคนนี้คนเดียวอะนะ จริงๆ แล้ว Riot เขาก็น่าจะรู้ตัวแหละ เพราะใน roadmap ของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มันมีแผนว่าจะมีแชมเปี้ยนที่มาจาก Ixtal ออกมาแล้วเหมือนกัน อีกข้อหนึ่งที่ตลกไม่แพ้กันก็คือ หัวข้อที่มันเขียนว่า การไม่ใส่เสื้อกลายเป็นเทรนด์แฟชั่นที่ฮอตฮิตของชายใน Runeterra ไปแล้ว คือ ทุกคนอาจจะไม่รู้อะนะ คือผมไปทำ research มา ทำไมวะ ไม่รู้อะแต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด มาเนี่ยแชมเปี้ยนผู้ชายที่ออกมา มันมีทั้งหมด สิบ คน เพื่อนๆคิดว่ามันมีคนที่ใส่เสื้อเนี่ยกี่คน คำตอบคือ สอง คนเท่านั้นก็คืออเฟลิออสกับไพนอกนั้นเนี่ยไม่ใส่หรือไม่ก็เสื้อขาดเพราะว่าโดนเมียแทง คือเอาจริงๆผมไม่รู้ว่าผมจะเล่าเรื่องนี้ทำไมอ่ะคือไอ้จำนวนของคนที่ไม่ใส่เสื้อเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้ แต่ก็นั่นแหละอยากเล่า ต่อไปที่จะมาหลังจากคาซันเต้เนี่ย คือการอัปเดต ซี จี ยู ของ Aurelion Sol โดย ซี จี ยู เนี่ยคือ Comprehensive Gameplay Update ซึ่งเป็นการอัปเดตที่จะดีไซน์ gameplay ของแชมเปี้ยนตัวนั้นใหม่ทั้งหมด โดยที่ไม่ไปแตะ Visual หรือว่า Narrative ของพวกเขาแม้แต่น้อย ซึ่งในกรณีของ เอโซ เนี่ย ทางทีมแชมเปี้ยนต้องการที่จะเสริมธีมของความเป็นมังกรของเขา ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็โชว์ kit บางส่วนของ เอโซ เวอร์ชันอัปเดตนี้ให้เราได้เห็น อย่างแรกก็คือ Q มันจะเปลี่ยนเป็นการพ่นไฟที่จะสามารถพ่นไปได้เรื่อยๆ จนกว่า mana จะหมด กับ W ใหม่ที่เอา E ของเขาเนี่ยมาใส่แทน ซึ่งก็ดูจะทำงานคล้ายๆเดิมนะ แต่เขาจะสามารถกด Q เพื่อพ่นไฟไปพร้อมๆกับที่บินอยู่ได้อีกด้วย อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาใน kit ของ เอ โซ ที่เรารู้แล้วเนี่ย ก็คือ ability ที่จะสร้างหลุมดำ ซึ่งทาง Dev เนี่ยเขาบอกว่ามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเมื่อเกมดำเนินไป ก็ต้องมาดูกันนะนะว่าจากจิ้งเหลนอวกาศที่ผู้เล่นล้อกันมาตลอดเนี่ย เขาจะสามารถกลายเป็นมังกรคอสมิกสุดเท่สักทีได้หรือเปล่า ต่อจากการอัปเดตของ Aurelion Sol เนี่ย ก็จะเป็นคิวของแชมเปี้ยนที่แฟนๆ รอกันมาอย่างเนิ่นนาน นั่นก็คือ Darkin Assassin คนใหม่ ซึ่งสำหรับ Darkin คนนี้เนี่ยจะเป็นมีด ซึ่งดูจากดีไซน์ของภาพที่เขาโชว์ให้เราเห็นเนี่ย ผมคิดว่า Darkin คนนี้น่าจะเป็นผู้หญิง ซึ่งก็ตอบโจทย์เรื่องการทำให้จำนวนแชมเปี้ยนผู้หญิงเพิ่มขึ้นของ Riot และที่สำคัญก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถเดาได้ว่า Darkin คนนี้จะเป็นใคร ซึ่งผมคิดว่า Darkin คนนี้เนี่ยจะต้องเป็นวารีวาพี่สาวหรือว่าน้องสาวของวารัสที่เขากำลังตามหาอยู่อย่างแน่นอน ซึ่งที่ที่เขาไปตามหาเธอเนี่ยก็คือชูริมา และจากภาพเราก็จะเห็นว่ามีดนี่น่ะมันตกอยู่กลางทะเลทราย เพราะงั้นมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากเลย ที่ดาคินสองพี่น้องเนี่ยจะได้กลับมาเจอกันสักที และอย่างที่น่าสนใจของแชมเปี้ยนคนนี้ก็คือรีฟเนี่ยเขาเน้นว่าเขายังบอกไม่ได้นะ ว่าใครหรือว่าอะไรที่จะได้ถือมีดเล่มนี้ เพราะงั้นบางทีครั้งนี้คนที่ถืออาวุธดาคินเล่มนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่มนุษย์ แต่อาจจะเป็นสัตว์ คือเอาเรื่องนี้มารวมกับคำใบ้ที่รีฟเขาเน้นคำว่าตายหรือว่า dying เนี่ย บางทีแชมเปี้ยนที่เป็นอาวุธดาคินคนนี้ อาจจะเปลี่ยนคนที่ถือไปเรื่อยๆ ตอนอยู่ในเกมเนี่ยเธออาจจะมีหลายร่างก็เป็นได้นะ คือแต่ละร่างเนี่ยก็อาจจะทำเรื่องต่างๆ ได้แตกต่างกัน แต่พอใช้พลังชีวิตของร่างนั้นหมดแล้วเนี่ย เธอก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นต่ออะไรแบบเนี้ย ซึ่งในตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่เล่นแต่ลีกแล้วไม่รู้เนี่ย ในเกม Legends of Runeterra มันกำลังมีอีเวนต์ Awakening ที่มาพร้อมกับการ์ดเซตใหม่ ซึ่งก็มีการ์ดที่เป็นดาคินออกมาด้วย ผมคิดว่าบางทีเนี่ยวารีวาอาจจะได้ออกมาเป็นการ์ดของ Legends of Runeterra เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำวิดีโอสรุปมาอีกทีก็แล้วกัน หลังจากนั้น Reef ก็พูดถึง เอ เอส ยู หรือว่า Art and Sustainability Updates ของ Ahri ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย base มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เนี่ยทีมก็จะเริ่มไปทำงานกับ skin ต่างๆ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็น่าจะเสร็จแล้วก็ออกมาให้เราได้เห็นกันในช่วงต้นปีหน้า คือพอเห็นโมเดลที่เขาโชว์ให้ดูแล้วมันแบบ โอ้มัน nice อะ คือเห็นแล้วมันยิ่งย้ำอะว่าลีกมันเก่าแค่ไหนอะคือตอนนี้ถ้ามองกลับไปที่แชมเปี้ยนเก่าๆ มันเริ่มจะเห็นอายุแล้วอะ คือดูอย่าง Prestige Skin ใหม่ของจันน่าคือจะเห็นได้เลยว่ามันมันสวยอะคือ texture มันสวยมาก แต่โมเดลมันตามไม่ไหวแล้วอะคือก็ได้แต่หวังว่าพวกแชมเปี้ยนที่มันเก่าๆ ที่โมเดลมันไม่ไหวแล้ว อย่างมาสยี่แอนนี่แอชหรือว่าจันน่าเนี่ย จะได้ เอ เอส ยู กับเขาบ้าง ต่อไป Reef พูดถึงแชมเปี้ยนคนสุดท้ายใน Roadmap นี้ นั่นก็คือ Support สาย Enchanter เพศชายที่จะมาจาก Ixtal ซึ่งเขาเนี่ยก็ดูจะมาสยบข่าวลือที่ว่า Ixtal เป็นเพียงจินตนาการของเคียนา โดย Reef เนี่ยได้โชว์ภาพก้อนวิญญาณสุด cute สามก้อน แล้วก็บอกว่า Enchanter คนนี้เนี่ยจะอยู่ห่างจากความหรูหราในวังของเคียนาแปลว่าเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในป่าของ Ixtal ที่ที่มีพลังเวทมนต์ของสรรพธาตุอยู่ แต่ด้วย keyword ของคำว่า Tiny เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเขาอาจจะเป็นยอร์เดลจาก Ixtal ก็ได้ แต่ผมก็คิดว่าอาจจะไม่ใช่ เพราะว่าธีมมันอาจจะคล้ายๆกับลูลูไปหน่อย ผมก็เลยขอเดาไว้ก่อนว่าเขาน่าจะเป็นพวกวิญญาณสรรพธาตุในพื้นดินของ Ixtal มากกว่า พอพูดเรื่องนี้เสร็จรีฟก็ถูกปล่อยให้เป็นอิสระ แล้วก็เป็นตาของ Riot Phroxzon ที่จะต้องมากัดฟันพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงของ Preseason โดยสิ่งแรกที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือ Champion Durability Update ซึ่งเขาบอกว่าทางทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะ happy กับผลที่มันออกมา แต่ <laughs> แต่จากที่ผมดูนะ feedback ของผู้เล่นเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายมากเลยกับการอัปเดตนี่ เอาเป็นว่าผมจะให้เพื่อนๆลองมาคอมเมนต์ดูกันก็แล้วกัน ว่าชอบหรือว่าไม่ชอบไอการอัปเดตความทนทานนี่ตรงไหนกันบ้าง แต่สำหรับ Phroxzon เนี่ยเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ช่วงกลางซีซั่นแบบนี้อีกแล้ว พวกเขาจะพยายามให้มันไปอยู่ใน Preseason ให้หมด เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยมันส่งผลกับเกมค่อนข้างเยอะ ซึ่งสำหรับ Preseason สองพันยี่สิบสาม เนี่ย พวกเขาก็มีเป้าหมายในการทำให้เกมมันทันสมัย ก่อนที่จะเพิ่มการอัปเดตใหญ่ๆ อย่างที่ทำกับ Rune Reforged Elemental Rift หรือการอัปเดตไอเทม ซึ่งสิ่งที่เขาเอามาโชว์ในวิดีโอนี้เนี่ย ก็คือระบบการ ping ที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสื่อสารกันโดยไม่ต้องพูดกันง่ายขึ้น แทนที่จะทำ voice chat ออกมาให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป พวกเขาก็เลือกที่จะทำวงล้อ ping แบบใหม่ ให้ผู้เล่นเนี่ยเอาไปเปลี่ยนความหมายแล้วก็เอามาด่ากันเองนั่นเองล้อเล่นนะ คือเอาจริงๆสำหรับผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากจะ voice chat กับคนที่ไม่รู้จักเหมือนกันนะมันมันตกใจอ่ะมันกลัว และไอ้ระบบ ping ใหม่เนี่ยมันก็น่าจะช่วยให้นรกแห่ง solo queue เนี่ยมันโกลาหลน้อยลงได้บ้าง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ward ซึ่งเราจะสามารถดูได้ก่อนที่เราจะปัก ward ว่า ward นั้นเนี่ยถ้าปักลงไปแล้วเราจะได้vision กว้างแค่ไหน แต่อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะทำงานกับคนที่ใช้ Quick Cast เพราะว่าคนที่ใช้ Quick Cast เนี่ยกดตัวเลขปุ๊บมันก็ออกไปเลย และจะเป็น Pre-season ที่สมบูรณ์ได้ยังไง ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงกับป่า ก็ทีม Dev เนี่ยก็บอกว่าครั้งนี้นะที่เขาเปลี่ยนเนี่ยมันมีเป้าหมายเพื่อทำให้คนเนี่ยมาเล่นป่าง่ายขึ้น และลดความกดดันจากการเล่นตำแหน่งที่ทำอะไรนิดเดียวก็โดนด่าหรือไม่ทำก็โดนด่า เพื่อให้สุดท้ายเนี่ยมีคนมาเล่นตำแหน่งนี้กันเยอะขึ้น โดยพวกเขาก็บอกว่าจะปรับเรื่องการแชร์ buff กับ laner การลดความยากของการดึงแคมป์ ซึ่งนอกจากที่ Phroxzon พูดในวิดีโอนี้เนี่ย มันก็มีบทความ Red Post ที่ Dev เนี่ยเขาออกมาบอกว่ามันมีอีกหนึ่งระบบที่จะเพิ่มเข้ามาในป่า นั่นก็คือระบบเพชรหรือว่าสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ซึ่งจะทำให้เหล่า jungler เนี่ยมีเจ้าสัตว์น้อยตัวเล็กๆ วิ่งตาม แล้วก็มาเสริมพลังให้กับ jungler เมื่อมันโตเต็มที่ คล้ายๆกับ Sated Devourer เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ตำแหน่งป่า เปลี่ยนไปอีกเยอะพอควรเลย ก็สำหรับ main jungle ที่ดูมาถึงตอนนี้ บอกได้คำเดียวว่าผมเข้าใจคุณนะ หลังจากนั้น Phroxzon เนี่ยก็พูดถึงการกลับมาของ Chemtech Drake ที่ถูกผนึกไปเพราะความหายนะที่มันนำมาสู่ The Rift โดยเวอร์ชั่นใหม่ของเจ้ามังกร Chemtech นี้เนี่ย เมื่อได้ soul จะทำให้แชมเปี้ยนตีแรงแล้วก็อึดขึ้นเมื่อใกล้ตาย ซึ่งก็น่าจะทำให้พวก fighter สายดูดเลือด อย่าง Aatrox Tryndamere หรือว่า Kayn เก่งขึ้นไปอีก นอกจากนั้นเมื่อ Summoner Rift ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น Chemtech Rift เนี่ย มันจะไม่มีไอหมอกมหาภัยนั่นอีกต่อไป แต่จะทำให้พวกต้นไม้อย่างพวก Blast Cone Skyer Bloom มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งผมว่าไอ้แบบนี้เนี่ยมันดีกว่าไอ้หมอกเวรนั่นเป็นไหนๆเลยอะ และนั่นแหละครับก็คือทั้งหมดที่กำลังจะมาถึงใน Preseason สองพันยี่สิบสาม สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับทิศทางของ Champion Roadmap อยู่พอควรเลย ดูทาง Riot เนี่ยเขาเริ่มจะใส่ใจกับการอัปเดตแชมเปี้ยนเก่าๆมากขึ้น ซึ่งผมว่ามันสำคัญกับเกมในระยะยาวมากกว่าการออกแชมเปี้ยนใหม่ซะอีก แล้วหลังจากนี้เนี่ยทาง Riot เนี่ยเขาก็คงจะปล่อยรายละเอียดออกมาอีกเรื่อยๆ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่อยากจะพลาดข้อมูลเหล่านั้น ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง The Game Room ของเรา เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอสรุปข้อมูลต่างๆ ที่เราจะออกมาหลังจากนี้สำหรับวันนี้ผม Mac The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Summoner Rift ครับ โอซึ